สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนอบอ้าวนะคะนะ ภาษาก็อยู่โดมนะคะ กับน้องแอดมินน้อยนะคะนะกับย่าอาชินะคะย่าอาชิก็ไปดูน้องหมาสองตัวนะคะ ไปดูน้ำเนาะเผื่อน้ำแห้งไม่มีน้ำให้กินนะคะ เปียกกลับแล้วนะคะ หลับนะเปิดพัดลมให้นะเย็นสบายนะเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ FC โอ้ยผมก็ได้พี่น้องเอ้ย หลับแล้วหลับแล้ว ตื่นขึ้นมาก็จ้อยจ้อยเลยว่าโอ้นะคะ <laughs> กอดผ้าห่มนะคะ หลับแล้วนะคะ ที่โดมก็เงียบนะ FC นะคะ ลุงป้าก็ไป ผ้าป่านะคะ ไปทำบุญเนาะที่ โรงเรียนกุดเรือคำนะคะ FC บรรยากาศตอนนี้อากาศร้อนมากๆ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูช่างฝีมือนะ FC นะคะ น้องหมิวนะคะ วาดนะคะ พวงมาลัยบ่มิว นี่ค่ะ วาดพานนะคะ บายสีนะคะ FC นะคะ <coughs> นี่ค่ะ เป็นพวงมาลัยนะคะ ที่น้องมิวกำลังวาดอยู่นะคะ ก็ เราก็เฝ้าโดมกันนะ FC นะคะ มินน้อยก็หลับแล้ว เปียกหลับแล้วเปียกนั่น บ่าวมืดนะคะอยู่คนละหลังเลยนะคะ นี่ค่ะก็วาดนี่ค่ะพานบายสีแบบนี้นะคะ ฝีมือล้วนๆนะ FC นะคะ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยลุกออกจากพัดลมกับบ่ได้นะ ร้อนมากๆเลยนะคะลุงป้าก็น่าจะใกล้จะกลับแล้วเนาะ โอ้โหดีใจด้วยนะคะ กับโรงเรียนนะคะ FC นะคะ ยอดทะลุ600,000เลยนะ FC นะคะ นี่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ FC นะคะ ยอดนะคะทะลุนะคะ600,000 บาทเลยนะคะดีใจด้วยนะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ นะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะ เนาะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอให้ได้กลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ นะก็วันที่ 13 เมษาก็จะเป็นผ้าป่านะคะ ที่บ้านวังเยี่ยมนะคะ FC นะคะ นะ ก็ใกล้แล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ 20 กว่าแล้ว ก็เหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง 20 วันนะ FC เนาะ เหลือเวลาประมาณ 10 กว่าวันนะคะ โอ้ย ร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ย ลุกออกจากพัดลมก็ไม่ได้นะคะ ร้อนมากๆ เลยนะ ย่าก็ไปดูน้ำให้น้องหมาสองตัวนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ กลัวน้องหมาจะหิวน้ำนะคะ บรรยากาศนะคะ FC เนาะ ก็ไป ทุกคนก็ไปนะ ยูทูบเบอร์ก็ไปร่วมบุญนะคะ ที่โรงเรียนกุดเรือคำนะคะ พิทยาคารนะคะ ก็ที่โดมก็เงียบนิดนึงนะคะ ก็มีป้าสา มีย่าอชิ มีน้องหมิวนะคะ อยู่กันสามคนนะคะ นะ แล้วก็น้องแอดมินน้อยนะคะ หลับแล้ว น้องหมิวก็ทำงานนะคะ FC เนาะ จักสิไปไสมาไสนะคะ อากาศร้อนนะคะ เบิ่งแดดโลดพี่น้อง ออกข้างนอกนี่ตานะคะ ลืมแทบไม่ได้เลย โอ้ย ป้าสาลืมหมวกเด้หั่น เดี๋ยวย่าอชิมาจะไปเอาหมวกเลย ลืมหมวกอยู่ในห้องเฮือนป้าแตนพู้น ลืมอะลี ลืมหมวกอยู่ห้องครัวป้าแตน คำแดดบ่ฮ้อนนี่คึดบ่พ้อเลยเด้นี่ ร้อนมากๆ นะคะ ลุงป้าก็น่าจะใกล้จะเดินทางมาแล้วนะคะ เพราะว่าเนาะก็ต่อยอดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ FC นะคะ ก็ดีใจกับโรงเรียนด้วยนะคะ FC นะคะ เนาะ ก็จะได้ซื้อคอมให้น้องๆ นะคะ นะ ได้สมความตั้งใจนะคะ ดีใจมากๆ เลยนะคะ เดือนหน้าก็น่าจะ โอ้ หลายวัดอยู่นะคะ FC เนาะ นะ ลุงก็จะมีภารกิจตลอดนะช่วงนี้นะคะ วันที่ 13 เมษายนนะ ก็จะเป็นบ้านวังเยี่ยมนะคะ เป็นบ้านเกิดของลุงเองนะคะ ก็ FC ทุกท่านก็คงจะได้ผ่าน ได้ดูคลิปไปบ้างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวใกล้จะถึงวันเราก็คงจะขึ้นไลฟ์นะคะ ก็จะไลฟ์สดนะคะ ปักหมุดเลขบัญชีวัดนะคะ FC นะคะ เพื่อ FC ท่านใดอยากทำบุญร่วมนะคะ ก็จะได้โอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงเลยนะคะ ฮ้อน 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 พี่น้องเอ้ย เปิดพัดลมให้เปียกนะคะ FC ร้อนนะคะ เงียบแต่เวลานอนนะคะ FC ลุกขึ้นมาก็แจ้วแจ้วนะคะ เสียงนะ คุยเก่งนะคะ เดี๋ยวนี้ แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย รถแม่ออฟนะคะ แม่ออฟก็ไปกับลุงอยู่นะคะ ก็ไปรถตู้นะคะ ก็น่าจะไปรถตู้คันเดียวนะคะ แล้วก็รถเสือไปนำอยู่บ่ มันบ่ได้ตื่นง่ายดอก หลับแล้ว มิวก็นั่งอยู่หั่นละข้างนอก โอ้ย แดด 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 บอกย่าเอาหมวกมาให้กันนะ ย่าชินะคะ เดี๋ยวไปดูมินน้อยก่อนนะคะ เปิดพัดลมนอนเย็นวีวีอยู่หั่นแหล้ว เพื่อสิหลับได้พี่น้องเอ้ย ถึงเวลาเขาก็จะหลับเองนะคะ มินน้อยนะคะ เวลาจะหลับก็แป๊บเดียวนะคะ เกาหลังให้นะคะ ก็หลับ โอ้ย พูดอะ ยังนอนอยู่ท่าเก่านะคะ <laughs> เย็นสบายเลยนะคะ กินแต่น้ำก็เจ็บท้อง พวนท้องนะคะพี่น้อง <sighs> บรรยากาศนะคะ FC นะคะ ลมนะ ลมก็บ่ลมปานใดเนาะ โอ้ เมื่อยแล้วบ่ช่าง <laughs> เหนื่อยแล้ว เหนื่อยหนัก เราต้องพักผ่อนนะคะ FC ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะมิวเนาะ นั่งอยู่ข้างนอกก็ยังบ่ลมอยู่ เอ้ย ฮ้อนคัก ฮ้อนคัก อากาศร้อนนะ FC เราก็กินแต่น้ำ ย่ามาแล้วนะ <laughs> ย่าไปเอาน้ำให้หมานะคะ ให้น้องหมาสองตัวนะ FC กำลังมานะคะ มินน้อยก็หลับจุ้ยละบาดนี้ คำได้นอน ถ้าได้นอนก็นอนนานนะคะ มินน้อยนะคะ ได้นอนก็นอนมิดจีรีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ คนบักสองโตนพากันเฮ็ดหยัง ฮะ
แกงลูกไม้ทั้งสอง